มีการยั่วยวนกันเล็กน้อยก่อนการแข่งขันนะครับน้องมีนกับน้องกระทิงครับ และบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วที่จะเข้าสู่การแข่งขันบาสเกตบอลทีไฟที basketboy presented by แลคตาซอยทีมดำเริ่มบุกก่อนครับกระทิงแหวกเข้าไปแล้วชูลูกนี้อ้าว
โอ้
ได้ไหมครับได้หนึ่งคะแนนครับ
ฟาวลงนะครับ ได้ลูกโทษแถมอีกหนึ่งลูกครับ นี่ย้ำมาก่อนแข่งแล้วนะครับว่าไม่มีคำว่าพี่น้องในสนามนะครับ
นอกจากชูดลงแล้วยังได้จุดโทษ
แต่จุดโทษที่นี่ไม่เหมือนที่อื่นนะครับ
และ ครับ
เพราะมีทั้งแสงสีและก็เสียงครับ
จุดโทษของการแข่งขันเหมือนนำท่านไปสู่บรรยากาศมาคุ ไฟในสตูจะหรี่ลง ท่ามกลางความกดดัน
ครั้งเดียว
ที่กระทิงจะต้องชูดให้ลง โอ้ไม่ลงครับได้หนึ่งคะแนนแล้วทีมขาวบุกแล้วยิงสองแต้มโอ้โห แซงเลยครับทีมขาว
เปิดด้วยเปลใหญ่นะครับ สองต่อหนึ่งหยอดเข้ามาด้านในครับกระทิงต่อมาให้เควินเควินหมุนมาเฟเรเวยิงลูกนี้ลงไป
เอาเลยครับ
ไม่ยอมกันเลยครับโอมลุยเข้ามาด้านในลูกนี้ขึ้นขวาไม่ได้ครับเก็บจังหวะสองมายังชนละมุนกันอยู่ด้านในครับแล้วหันกลับขึ้นมาเร็วทันทีโดยเควิน นี่เป็นเยาวชนทีมชาติไทยนะครับในรุ่นสิบแปดปีนะครับน้องเควินเปิดมาด้านบนครับน้องมิน มีลุยมาด้านขวาเจอกับกระทิงชนกันอยู่ดีออกมาด้านนอกครับปีเตอร์กดสองคะแนนลูกนี้ลงไป
โอ้โห เตอร์ชัดทวิต
การฟาวแบบนี้หรือมีการกระแทกจังหวะที่ขึ้นทำคะแนนนะครับจะได้ชูลูกกระทิงนี้นอกจากเป็นนักแสดงแล้วเป็นนักกีฬาอาชีพกับสโมสรไฮเทคเหมือนน้องมีนเลยนะครับ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นโค้ชให้กับ วาย บี แอล Thailand ด้วยนะครับน้องกระทิงนะครับ ต้องบอกว่าเป็นทั้งโค้ชทั้งนักกีฬาครับในปัจจุบันนี้ครับ
ครั้งเดียว
สู้ลงไปครับมาเอาแล้วครับกระทิงชูลูกนี้ทำให้
กลับมาเสมอแล้ว
ทีมแบล็คไล่มาสี่ต่อสี่แล้วครับ
เก็บ rebound ขึ้นลูกนี้บีบอสโอ้โห
ปีนให้มาที่เต๋อครับแบบคุณโอมเข้าไปขวางไว้คุณเต๋อ ให้มามีน
โอเคนิ่งๆ
ดึงจังหวะนิดหนึ่งแหวกในมาเลยลูกนี้เรียบร้อยครับมา เอาละครับเจ็ดต่อห้าแล้วครับ
สีขาวยืนตรงกลางครั้งเดียวสีขาวตรงกลาง
ชูลูกนี้อ้าวลงไปครับมาแปดต่อห ครับนำไปอีก สามเป็นสองคะแนนนะครับที่นำห่างไป
มาที่เควินครับเควิน ดึงจังหวะแล้วหยุดยิงเองลูกนี้เรียบร้อยดีกรีเยาวชนทีมชาติเนี่ยไม่ธรรมดาครับ มาดูกันกันต่อครับลุยเข้ามาด้านในให้มาที่น้องมีนน้องมีนลุยเข้ามาด้านในครั้งตัวปล่อยลูกนี้ไม่ได้ฟาวครับ เก็บบอลออกมาด้านนอกใหม่เควินให้มากระทิง กระทิงพิงเจอกับมีนอีกแล้วกระแทกกันใหญ่เลยคู่นี้แล้วลุยเข้าไปโดนบล็อกครับจังหวะสองหันขึ้นขวา
โอ้โห
โอ้ยเบ่งกล้ามใส่สักหน่อยครับ
คู่นี้เขาชอบกระแทกกันเลยครับเนี่ย
อ่า บีบาโก้
โอ้โห
จังหวะดูครับโอ้ยลูกนี้ผู้ตัดสินว่ายังไง
เกียร์
Offensive foul นะครับ Offensive foul
อ่าเอาละครับ
แล้วตอนนี้เป็น Official Time Out นะครับ
ครับ
โอ้โห ดูเดือด
ขาวจะเป็นฝ่ายเข้าไปบุกครับ
นำทีมชุดนี้นะครับโดยน้องมีนเหมือนเดิมนะครับแล้วก็มีอเล็กธีรเดชครับรวมถึงน้องดำครับธีรัตน์นะครับ ทีม White ส่วนทีม Black เนี่ยเอาน้องจอร์จเวอาลงมาครับแล้วก็ใช้เป็นกระทิงกับน้องเควินเหมือนเดิมครับ มาดูครับ ตัวแทนปากแจ๋วจากทีม White ครับอเล็กธีรเดช เจอกับน้องจอร์จครับจอร์จบอกเดี๋ยวผมตามพี่เองครับ ครับ ยังเสมอกันสิบเอ็ดต่อสิบเอ็ดครับตอนนี้
แต้มยังไม่เคลื่อนเลยนะครับเอาละครับมาดูทีมไว้บุกอเล็ก หลอกเหมือนจะสองแต้มให้มาโอ้โหบอลลั่นไปครับทางดำ
ไปเล่นเล่น
เอามาก่อนครับเควิน เควินแหวกแล้วโอ้จะวางโดนปัดไว้ก่อนครับ
สีขาวฟาวฟรีโท
ได้ลูกโทษหนึ่งครั้งนะครับ มาไม่ลงครับ
ไม่ลงครับ
เก็บบอลมาแย่งกันอีกแล้วคู่นี้น้องเมย์หันกลับมากดสองคะแนน
ระวางแต่ว่าไม่ได้ครับ
มาที่ทีมแบล็คครับอยู่ที่กระทิงกดหนึ่งคะแนนลงไป ตามมาทีละแต้มครับ ดู
ดูอีกครั้งครับคนเดียวครับ
ภาพช้าโดนลุมสองนะครับ
ไม่ลงครับ
ไม่ ลง
ยัง rebound มาได้ครับกระทิงอีกทีหนึ่ง แหวกไปจะแก้ตัวชุดลงไปจนได้ครับ
โอ้โห เสมอแล้วครับสิบสามเท่ากัน มาดูที่อเล็กครับ
มีน ชูดเลยครับชูดเลยลูกนี้ไม่ลงครับจะเอาสองแต้ม
เล่นเพลย์ใหญ่อีกแล้วมาเควินสวนกลับไปด้านในหนึ่งสองขึ้นซ้ายลูกนี้เรียบร้อย ไว้นำอีก
กระทิง ให้มาดูเควิน พลิกให้จอดจอดชูดลูกนี้ไม่ลงครับ
โอ้โหแรงไปครับมีนออกมาเส้นนอกไหมดีมาให้อเล็กอเล็กกดสองคะแนนไม่
ทีมไหวครับจะได้บุกมีน ดำตัววิ่งทำทางไปแล้วครับ ดำจะหนีจอดจอดไม่ยอมจอดชิงไปได้จอดให้มาแล้วดูกระทิงขึ้นเรียบร้อยครับโอ้โห
แบล็คพลิกกลับมานำแล้วครับสิบห้าต่อสิบสี่ครับเหลือสามสิบห้าวินาทีอเล็กอเล็กดึงจังหวะอยู่ด้านนอกจะลุยเข้าไปด้านในยังไปไม่ได้ครับดีออกมาทางซ้ายพลาดโดนตัดได้โดยเควิน เควินดึงจังหวะแล้วเหลือยี่สิบห้าวินาทีครับเควิน shot clock เหลือหกครับ เควินหมุนคืนออกมาด้านบนแล้วจอร์ดกดสองคะแนนแล้ว
โอ้โห โอ้โหสิบเจ็ดต่อสิบสี่อ้าวเอาละครับ
อ้าวได้อีกหนึ่งคะแนนจากน้องมีนครับสิบห้า สิบเจ็ดครับช่องว่างสองคะแนนโอ้โหแบ็คดึงจังหวะไว้ด้านบนเผาเวลากระทิงลุยเข้ามาดีได้ให้เควินก่อนตรงนี้ โอ้โห
โอ้โห ได้ไหมครับ
ไม่นับนะครับโอ
ไม่ได้ผู้ตัดสินบอกหม้ดเวลาไปแล้วครับ
แต่เป็นชัยชนะของทีมแบล็คครับ โอ้โหดูครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ฟิลนี่มาเต็มเลยครับการเก็บชัยชนะเกมแรกที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเรามีถึงสามเกมในการแข่งขันวันนี้ครับเก็บชัยชนะไปสิบเจ็ดต่อสิบห้าครับ